โอเค ตกใจหมด บ็อกซ์มีกล่อง โอ้โห ตกใจหมด โอ้ย ว้ายว้ายว้าย โอ้ มาอีกแล้ว ว้าวทางออก
มันน่ากลัว
ว้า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 อุ้ยตกใจหมดว้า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  เอ้ยเปิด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 มันล็อกมันล็อกมันล็อกว้าอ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 ้าโอ้ยหอยโลงอก โอ้ย มีของเล่นตรงนี้ ช่างมันเถอะ ไปไปไป อย่าเพิ่งอ้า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 แม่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  ว้ายว้าย ว้ายว้ายว้ายเปิดเปิดเปิด ว้ายว้ายล้มล้มล้มว้ายว้ายเด็กหัวโตว้าย ว้ายหลบได้หลบได้ว้ายว้ายว้าย โอ้โอ้โอ้ my god โอ้โอ้เย่วู้ ตกใจหมด โอ้ วู้ มันตัวอะไรน่ะ มาเปิดเองให้ด้วยครับสุดยอดเลยโอเคในตู้ ตกใจหมด เตรียมวิ่งเตรียมวิ่ง
Ada bapak-bapak.
เดี๋ยวจะเข้าไปทักทำไม โอ้ย
Eh, lagi apa dia? Goblok, kok ada apinya?
โอ้ยโอ้ยวิ่ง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 สิเฮ้ยวิ่งวิ่ง ว้า